สบายดีพี่น้อง ข้าวคั่วคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ <coughs> ผัดเครื่องในไก่ใส่ หมักถั่ว ใส่หอมหัวแดงลงไปพี่น้องลืม แซ่บๆนำกันเนาะมีเห็ดเฟืองนะสี่ห้าดอก นี่ ผัดกะเพรา เครื่องในไก่ ใส่เห็ดใส่หมักถั่ว กะเพราลงไป กะเพราก็หายากแล้วพี่น้องเอ้ยยามนี้มา รอแต่มันออกเบี้ยใหม่จั่งสิเอาไปปลูก ไห้แล้วทั้งนั้นแอบแล้ว <coughs> อืมลงมาหาพ่อจะมาเบิ่งเฮ็ดแนวกิน มืดแล้วทางนี้มืดแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกคือเก่า
มาแล้วปลาลูกเอ้ย อยากเห็นพอ พอกำลังพัดนี่พอกำลังพัดให้กิน บ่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 ปลูกข้างหน้ากับสิอยู่ซื่อๆบ่ไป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 
สบายดีเร็วสบายดีปะลุงเร็ว
สบายดีปลาลุงก่อน
ถูกก่อน
เฮ็ดแล้วไหมเฮ็ดสบายดีปลาลุงแล้วไหม เออไปห้องปลาลุงมากินบ่ปลาลุงมากินหม่ำๆเด้อ ปลาลุงมากินหม่ำๆนั่นท่านว่าหน่อยเด้อ หม่ำๆเด้อกินหม่ำๆน้ำข่อยเด้อ พาไปกินหม่ำๆเด้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ
กินข้าวแลงนำกันเด้อ
สวัสดีครับก่อน สบายดีป่าลุงอยู่กันสามพ่อแม่ลูกคือเก่าป่าลุงเลย
สบายดีพี่น้อง
เด็กๆกลับเถียงนากันเบิดจ้า เราหากลับลงวังคำอะไรพี่น้องเอ้ย
โอ
วาย
้ย เต็มเต็มมือ บ่ค่อย
โดดใส่เราได้ลูกก็ได้
เอ้ยมากินสมผัก
ปาชิโดใส่กี่ก้อย <laughs> ปุ๊บลูกมันก็ไวคือกัน
มากิน
<laughs>
ก่อนเขานะ
อืมเกี่ยวกับข้าวเกี่ยวกับข้าว ต้องสิก่อน ตับไก่ ผูกถ้ากินผักผูก คือคือยังเนาะ อืม อืม อืมอืมอืม อืม
อืมกินแล้ว
อืมอืม เบิ่งเสีย
ถ้าคนเฮาอันนี้แบบ มีหูแก้วตาทิพย์
พอน้องพอน้องแม่ครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ พี่
เดี๋ยวจะเกิดไปนะหัวหน้านี่ ไป ไปทางไหนบัด สวัสดีไปลุงหรือยัง สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน เราก็บอกอยากให้บังคับหมอยนะ ไปบัดนี้
เล่นซะเล่นผู้ผู้มีมีมี มีมี
โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไปมันยับออกมาอย่าออกมา โอ้โห
มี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 
แห้งกับไก่
ลูกก็เรียบร้อยโอ้ย
คุณไส้นี่คุณไส้ให้ไปตักน้ำมาหัวหน้าเอ้ย อย่าเฮ็ดมันสิเผ็ด
อืมเพชรบาทจะได้ที่เบิ้ง
นี่มันสิเผ็ดแม่ว่า เออนั่นน่ะแหละบางครั้งน่ะดื้อนะ บ่ล้างมือซะก่อนนี่จะไปบายยังวะ
ลง อืม
คู่กันคู่กัน อ่ะ แพ้มาก เสือหมอก็ได้เสือมอน
อืม
พอกินก่อนลูก เปลี่ยนวิ่งกินละบัดนะ ไม่หน่อยไม่ได้เลย ขี่ดู ไปอยู่อูแล้วอยู่อูหาอยากได้ยังกินข้าวป่ะจ๊ะ คือมันเย็นอยู่ เดี๋ยวได้ปักแตงบ่ น้ำไอ
มันตื่นเสียงตู้เขาบ่
อืม เคยได้ยินมาสิว่า ให้กินขนม
ถ้าเขาไปกินน้ำจะก่อนเลย
อืม
กินน้ำก่อนเดียวแต่เมื่อซื้อมา เบิด
ได้อยู่ก่อน
เบิดจับก็เอามาสิเอ้า
อืม
ผมพักมันมากเลยครับ
อืม ขายกินกับพ่อกันนะ สี่พัน <laughs> ตีถองกับผู้บุ ฝากบ่หนาบ่ จ้ะ
จ้าเร็ว จ้า อืม
อืม
อืม จ้าอืม เออ
อืม
อาจ้า อาจ้า
แพงไผแพงไผ ชีดูแพงไผ แพงบ่าลุงผู้ บ่ อืม แพง
อืม
จะใช้ปลาให้ลุงเด้ปลาลุงเด้ อืมพามแพงยุปลาลุงน่ะแพงบ่ แพงก็ แพงห้องแก้มแพงห้องแก้มแพงห้องแก้ม
โอ้เลย อยู่ทางหลังพอใช่ไหม อืม
อืม อืม อืม
มันพอมันปะ
อืม จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อืม
อ่ะ อันนี้นี่นี่มา เอาลงเอาลง
กินกระเบิดเลย
หมดละ ให้ลูกกินนะ มันแสบถูกดอกจังอยู่น้อง
กินน้ำไหม
กินน่ะ อืมอืม
พอไปล้างมือก็เด้อไปมึงเด้อ
อืมมาทางไหนแล้ว
มาแม่เด้อมาให้แม่เด้อ
อืมพอมันก็ได้ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย